Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องเนี่ยครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟที่เราจะมารีวิวนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเทศนี้เลยนะครับซึ่งประเทศนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟแนว High School นะครับเซิร์ฟแนวโรงเรียนอวกาศตีกันนั่นเองนะครับก็เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อวันที่ 13 เดือนนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับ Discord แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับประเทศนี้นะครับเซิร์ฟนี้ฟรี whitelist นะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับของทางประเทศนะครับไปกดอีโมจินะครับก็เป็นการรับ whitelist ฟรีๆไปเลยนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟนี้อาวุธขึ้นง่ายแฟชั่นและรถนะครับน่ารักจัดเต็มนะครับพร้อมลุยนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด Connect ได้เลยปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในประเทศนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับเข้ามาแล้วนะฮะก็ทำการกดปุ่ม ตัว E นะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นเมนูนะครับสร้างตัวละครนั่นเองนะครับก็ทำการกดปุ่มตัว E ก่อนนะครับก็จะสามารถขยับเมาส์ได้นะครับอันแรกก็จะเป็นการตก map นะครับหากใครเข้ามาก็ทำการล่วง map ไปเนี่ยก็กดคำว่าตก map ได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ reskin นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เมนูในการแต่งตัวนะก็จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับUI ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนพวกแฟชั่นต่างๆนะครับบอกเลยว่าประเทศนี้นะครับแฟชั่นจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าทรงผมนะครับแฟชั่นโคตรเยอะนะครับมหาศาลมากๆเลยนะก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเมนูนะครับอยู่อันที่3นะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับโรงเรียนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าประเทศนี้นะครับเซิร์ฟแนวโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับ นี่มาแล้วว่ะเอ้ยโคตรเท่นะครับระบบสุ่มโรงเรียนนะครับโปรดเลือกโรงเรียนของคุณนะครับสำหรับโรงเรียนนะครับตอนนี้นะก็จะมีทั้งหมด4โรงเรียนด้วยกันนะครับก็จะมีโรงเรียนอันแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็น ยูเรนัสนะครับอันนี้ เมอร์คิวรีนะครับอันนี้จูปิเตอร์นะครับ จูปิเตอร์นะครับแล้วก็วีนัสนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่คิดว่าน่าจะอยู่โรงเรียนไหนดีวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงนะครับ ด้านบนนะด้านซ้ายนะครับ จะมีแบบว่าเป็นสุ่มด้วยนะครับ หรือว่าเราจะเลือกก็ได้นะครับ นี่ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอยู่เป็นโรงเรียนวีนัทละกันเนาะนะแล้วก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วก็กดเลือกใช่ไหม นี่รอเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการ teleport นะครับ ไปที่โรงเรียนใช่ไหม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ warp มาอยู่ที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนขอสำรวจโรงเรียนดูหน่อยสิ โอ้ ว้าว โรงเรียนโคตรสวยนะครับ เฮ้ย น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ประเทศนี้นะครับ เป็นประเทศแนวเซิร์ฟโรงเรียนอวกาศนะครับธีมนี้ก็จะเป็นอวกาศครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับว่าของที่เราได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีเงินติดตัวอยู่ที่ 300,000 บาทเลยนะครับ โอ้โห แจกมาให้เยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอลองกดใช้ดูก่อนสิ อ๋อ เป็นชุดนะครับ ชุดนักเรียนนะฮะชั้นปี1นะครับ โอเค แล้วก็กดใส่เลยนะครับ โอ้ ว้าว ใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ของต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ new player นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ย เอาจริงดิ ของแจกให้เยอะมากเลยนะเนี่ย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ทางเซิร์ฟก็แจกอะไรมาให้บ้างนะครับ เมื่อกี้เราก็ทำการเปิดกล่องนะครับ ผู้เล่นใหม่นะก็จะได้ของมาตามนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นAED นะครับ แล้วก็มีเสื้อเกราะนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรสักอย่างนะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนะครับที่เราใส่อยู่เนาะ แล้วก็บัตรอันนี้นะครับ weapon อันนี้นะครับ เราสามารถไป craft อาวุธฟรีๆได้นะครับ1ชนิดนะ เดี๋ยวพี่จะสอนละกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องซ่อมนะครับ มีกาชากิจกรรมมาให้ด้วยนะครับ100ลูกเลยนะครับ แล้วก็แจกกาชารถมาให้1คันนะครับ กุญแจตู้เซฟ1ดอกนะครับ น้ำยาเช็ดรถนะครับ มีน้ำยาวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็บัตร reskin 2ใบนะครับ มือถือ1เครื่อง แล้วก็มีวิทยุด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดกาชารถก่อนแล้วกันเนาะ ก็กดใช้เลย รถก็จะมี2แบบใช่ไหม โอเค แล้วก็ทำการ Open นะครับ เพื่อเปิด อุ้ย ได้เป็นคันนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย อย่างเฟี้ยวนะครับ ก็กดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนกาชากิจกรรมนะครับนี่ แล้วก็กดใช้เลย โอ้โห ของในกาชาก็จะมีตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดทั้งหมด100อันเลยนะครับ Open อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มันก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ของมาตามนี้เลยนะครับ โอ้โห ของจัดหนักจัดเต็มเลยว่ะ โอเค แล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้ของก็เต็มตัวเลยนะครับ สำหรับปุ่มคำสั่งนะครับภายในประเทศนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับกดปุ่ม F1 นะครับก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า Twitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม F2 เนี่ยก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าเนาะแล้วก็กดปุ่ม F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับ emote ต่างๆนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับนี่กระเด้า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 นะครับประมาณนี้ สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็คุณผู้ชมนะกดปุ่ม F5 ได้เลยนะครับปุ่ม F5 นี่ก็จะเป็นนะครับโชว์ชื่อนะครับอยู่บนหัวนะครับเห็นไหมก็จะมีเลข ID มีชื่อนะครับประมาณนี้กดปุ่ม F6 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเมนูด้านล่างเลยนะครับก็จะมี skin อาวุธด้วยนะครับหากใครมี skin อาวุธก็สามารถใส่ skin อาวุธได้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนอันที่2นะครับ FPS เมนูนะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่า FPS ครับหากใครคอมไม่แรงคอมกากนะครับก็สามารถ boost FPS ได้นะครับปิดพวกเอฟเฟกต์ต่างๆได้เลยนะครับโอ้โหโคตรดีอ่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับเลือกโรงเรียนนะครับหากใครอยากจะเปลี่ยนโรงเรียนใหม่นะครับก็จะต้องมีบัตรสุ่มโรงเรียนใหม่นะครับก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ Kill Feed นะครับแล้วก็สามารถปิด Kill Feed ได้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเลือก map อันนี้นะครับก็จะเป็นการเลือก map พื้นหลังนะครับอย่างเช่นเราอยากจะได้แบบอันนี้นะครับนี่แล้วก็กดไปเลยแล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมาเห็นไหม map มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบ map นี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เลือก map ใหม่นะครับนี่อย่างเช่นเราจะเลือกเป็นแบบนี้แล้วก็กด confirm ไปเลยแล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมาใหม่ นี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเท่ๆเลยนะ ส่วนด้านล่างนะครับอันนี้ AirDrop นะครับก็สามารถนะครับเปิดดูได้นะครับนี่แล้วก็รายละเอียดของ AirDrop นะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับก็เปิดเป็น AirDrop นะครับแบบ ทั้งหมดเลยนะครับก็เข้าได้ประมาณสูงสุดอยู่ที่120 คนนะครับเวลา auto ก็ประมาณตี 3 9 โมงบ่าย 2แล้วก็4 โมงแล้วก็5 ทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถไปเล่น AirDrop ได้ด้วยเนาะประมาณนี้แล้วก็จะมีจัดอันดับ rank ด้วยนะครับ มีแบบว่าจัดอันดับ rank นะนี่เห็นไหมก็อยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับคิวเยอะนะครับตายเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถดูได้เลยนะว่าใครอันดับ1เนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าสวัสดิการด้วยนะครับ สวัสดิการนะครับอย่างเช่นมา5คนนะครับก็จะได้ของเท่านี้เท่านี้นะครับหรือว่ามา10คนก็จะได้ของเพิ่มไปอีกนะครับหรือว่ามา15คนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถ สร้างตรงนี้ได้ด้วยนะสร้างแบบว่าสร้างกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อการรับของนั่นเองนะครับ สำหรับอันต่อมานะครับก็จะเป็นการเช็คนะครับไอเทมหมดอายุนะครับก็สามารถกดเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีหน้าต่างแสดงอยู่ทางด้านขวานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F7 นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับ teleport ขึ้นมา อันแรกนะครับก็จะเป็นการวาร์ปไปขุดคริสตัลนะครับก็จะมีเวลาด้วยนะครับ 9:30 นนะครับบ่าย 2:30 นนะครับแล้วก็ 3 ทุ่มนะครับแต่ว่าเห็นไหมมุมด้านซ้ายนะครับจะมีเวลาบอกด้วยตอนนี้เหลือแค่ 6 นาทีนะครับแล้วก็ทำการวาร์ปไปกันเลยนะครับ กด spacebar เพื่อทำการเดินนะครับโอ้มีคนอยู่ด้วยนะครับเต็มเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปเก็บดูละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเก็บคริสตัลนะครับอ๋อแต่ว่าคุณนะครับจะต้องมี pickaxe ก่อนนะครับให้ตายสิ ซื้อได้ที่ร้านค้านะครับตอนนี้มันยังทันหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับเราก็ทำการวาร์ปกลับจุดเดิมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กด วาร์ปกลับจุดเดิมเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เจอร้านค้าแล้วนะครับเดินหาอยู่ตั้งนานนะครับโอเคเราก็ทำการกดตัว E ได้เลยนะครับ นี่ของในร้านค้าก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วน UI ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับ pickaxe นะครับก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย50,000เลยเหรอโอเคแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ ชำระละกันเนาะ โอเคครับก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับส่วนที่เหลือก็จะมีพวกน้ำยาเช็ดรถมีกล่องซ่อมมีบัตร reskin นะครับแล้วก็บัตรเทรดรถนะครับมีบัตรทำงานด้วยเนาะประมาณนี้นะเดี๋ยวทำการซื้อบัตรทำงานเพิ่มไปละกันเนาะ เสียเงินเพิ่มนะครับไปตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ4นาทีนะครับแล้วก็วาร์ปไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่เราก็เดินมาเก็บได้เลยนะครับนี่ระบบก็จะเป็นแบบว่า auto นะครับไม่ต้องกดตัว E นะครับก็สามารถเก็บได้เลยประมาณนี้ โอเคครับหลังจากที่เราทำการวาร์ปไปเก็บขุดคริสตัลมานะครับแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้ก็จะไปยึดจุดนับแต้มนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนอันที่3นะครับอันนี้ก็จะไปที่ AFK Zone นะครับเราก็ลองวาร์ปไปดูกันซิก็กด spacebar เพื่อทำการเดินนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่โซน AFK นะครับนี่ map ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ สำหรับที่โซน AFK นะครับก็จะมีตู้ craft แฟชั่นด้วยนะครับใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับก็สามารถมา craft แฟชั่นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะใช้เป็น AFK Coin นะครับนี่อย่างเช่นเราจะ craft เป็นตัวนี้นะครับก็สามารถ craft ได้เลยนะครับก็ดูรายละเอียดได้เลยนะครับว่าจะต้องใช้ไอเทมต่างๆเนี่ยประมาณกี่อันนะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม F9 นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับอันแรกก็จะเป็นอุ้มศพนะครับส่วนอันที่2นะครับถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเมนูให้เลือกต่างๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับมีอุ้มมีกี่หลังมีแบกนะครับอุ้มแบบคินุโมโตะนะครับพิงรถนะครับ ประมาณนี้แหละเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม F10 นะครับก็จะเป็นการเช็ค economy แล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว K นะครับ ไม่ใช่ตัว K ดิตัว M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าเนาะกดปุ่ม Z นะครับก็จะเป็นการขยายปรับวงไมค์นะครับประมาณนี้เลยนะ ปกติกระซิบนะครับแล้วก็ตะโกนนะครับก็สามารถปรับได้เลย กดปุ่ม delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับscoreboard ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ UI ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับโชว์ชื่อนะครับ โชว์นะครับตำแหน่งนะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID นะครับแล้วก็จำนวนนะครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยว่าตอนนี้มี นักเรียนเนี่ยอวกาศเนี่ยกี่คน ประมาณนี้เลย สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตู้ craft แฟชั่นนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถ craft แฟชั่นตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าแฟชั่นที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะต้องนะครับใช้เหรียญออนไลน์นะครับเหรียญออนไลน์หาได้จากตรงไหนนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเข้ามา on มาเล่นนะครับครบ1ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เหรียญออนไลน์นะครับฟรีมา1อันนะครับก็เก็บสะสมนะครับให้ครบ20อันนะครับก็สามารถมาแลกนะครับพวกแฟชั่นที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนจุดเรียนหนังสือนะครับนี่ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็จะมีทั้ง2ฝั่งเลยนะซ้ายขวานะครับถ้าเกิดว่าใครกดปุ่มตัว G ไม่ได้เนี่ยก็จะต้องทำการใส่ชุดนักเรียนก่อนเท่านั้นนะจึงจะสามารถกด G ได้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวนะ อันนี้กด G เพื่อทำการเก็บดาวใช่ไหมอ๋ออันนี้แบบว่าเป็นแบบมินิเกมนะครับส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นแบบ AFK นะครับอ๋อนี่ไงแตกต่างกันเลยโอเคแล้วก็กดตัว G นะครับนี่ก็จะเป็นการ AFK นะครับเพื่อทำการเก็บดาวนะครับก็เป็นการเรียนหนังสือนี่แหละนะ สำหรับโต๊ะ craft นะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูทางด้านซ้ายก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับเราก็ทำการกดปุ่มตัว E ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ทำการกดสร้างตู้เซฟได้เลยนะครับนี่ก็เขาก็จะบอกว่าต้องการใช้กุญแจตู้เซฟจำนวน1ชิ้นนะครับเรามีอยู่แล้วนะครับก็ได้ฟรีมานั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็กดยืนยันไป นี่ตอนนี้ตู้เซฟของประชาชนนะครับก็เลเวล1นะครับนี่เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับนี่แต่ว่าของที่เราจะเก็บเนี่ยก็เก็บได้สูงสุดนะครับตู้เซฟเนี่ยสามารถใส่ของได้ประมาณ5ช่องนะครับ แต่ใส่ของได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเลเวลได้ด้วยเนาะ แล้วก็กดเข้ามาตรงคำว่าตั้งค่าได้เลยนะครับนี่ โอเคครับตู้เซฟนะครับตอนนี้เราเป็นเลเวล1นะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับก็จะใช้เงินประมาณ 100,000 บาทนะครับต่อการอัปเดตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอัปเดตไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเลเวล2นะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเลเวล2เนี่ยเราก็สามารถเก็บของได้เพิ่มอีกประมาณ5ช่องนะรวมทั้งหมดก็10ช่องนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับนี่โอเคครับส่วนประกอบเราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าจะต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยใช้ปูนนะครับสายไฟนะครับใช้ตัวดาวนะครับที่เราไปเรียนมานะครับแล้วก็ใช้พวกไอเทมต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับนี่โอ้โหอาวุธก็จะมีตั้งแต่เลเวล1นะครับเลเวล2เลเวล3แล้วก็เลเวล4นะครับประมาณนี้เลยนะมันก็จะแยกหมวดหมู่ไปนะครับมีไม้พูแล้วก็ปากฉลามเนาะโอ้โห skin ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะแล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับนี่ อ่ะแล้วก็กดตัว E ขึ้นมานะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์งัดร้านนะครับนี่เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบงัดร้านค้าด้วยนะครับ craft ของและที่โรงเรียนเลยนะก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับก็ใช้ปูนใช้ตัวดาวนะครับแล้วก็ใช้สายไฟนะครับ craft ได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับโกนหัวเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไปโกนหัว คนละโรงเรียนได้อะเฮ้ยเท่เลยนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นบัตรชั้นปี1นะครับแล้วก็บัตรชั้นปี2แล้วก็ปี3นะครับส่วนอาวุธด้านล่างนะครับ นี่โอเคครับ ไอเทมไอตัวนี้นะครับเราสามารถ craft อาวุธได้นะครับเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ1ใบนะครับก็ได้มาฟรีนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนี่เราก็มาเลือกอาวุธได้เลยแล้วก็กดตัว E นะครับเราสามารถเลือกไม้พูหรือว่าปากฉลามก็ได้นะครับสามารถ craft ได้เลย โอเคครับแต่ว่าปืนนี่ก็จะใช้ของเพิ่มเติมนะประมาณนี้เลยนะ เราจะเลือกเป็นไม้พูแล้วกันเนาะนี่แล้วก็ craft เลยนะครับ นี่ได้มาเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็กด F2 ขึ้นมาครับตอนนี้เราก็ได้ไม้พูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาควักออกมาเลยเฮ้ยเท่เลย สำหรับอาวุธนะครับที่เราได้มานะครับไม้พูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้พูเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดไม้พูนะครับเป็นเลเวล1นะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นไอเทมนี้มาใช่ไหมนี่ก็ได้มาฟรีนะครับจำนวน3อันนะครับที่เราเปิดกาชา กิจกรรมไป100ลูกนะครับนี่เราก็มากด craft ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นไม้พูเลเวล1นะครับก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่แล้วก็กด craft ไปได้เลยนะฮะ นี่ สำหรับ damage นะครับอาวุธต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับได้ที่ Discord เลยนะครับตรงห้อง damage นะครับเห็นไหมก็จะมีพวกอาวุธต่างๆนะครับแล้วก็ damage กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับบอกไว้เลยเนาะโอ้ดีมากเลย สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นจุดนะครับเบิกรถนั่นเองนะครับนี่เราก็เดินมาเบิกรถตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ทำการ spawn vehicle นะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับรถเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้ฟรีๆสำหรับในการเก็บรถนะครับหากเรากดปุ่มตัว I นะครับนี่ก็จะเป็นเมนูนะครับระบบจัดเก็บรถนะครับเราจะเก็บรถตรงไหนก็ได้นะครับหรือว่าเบิกรถตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ส่วนอันล่างนะครับก็จะเป็นการหากเรากดลงจากรถไปแล้วนะครับมันก็จะเก็บให้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันเก็บนะครับเราก็มากดได้เลยนะครับก็มันก็จะไม่เก็บ auto นะครับรถมันก็จะยังจอดเอาไว้อยู่เนาะอย่างเช่นเนี่ยเราก็ ลงจากรถได้เลยนะครับ โอเคครับเราก็ลงจากรถเรียบร้อยนะครับรถมันก็จะไม่หายนะครับส่วนถ้าเราเปิดนะครับ auto เอาไว้นะครับ แล้วก็ลองลงจากรถใหม่ เห็นไหมรถมันก็จะหายไปเลยนะครับแล้วก็ทำการกดตัว I นะครับแล้วก็เบิกรถได้เลยนี่ตอนนี้ก็กำลังเบิกรถนะครับมีท่าเต้นด้วยอะโจอะเจอะโจอะเจเอ้ยเท่มากเลย อันนี้ดูเหมือนว่าน่าจะมีกิจกรรมนะครับจกปูนเกิดขึ้นนะครับนี่ไงโรงเรียนสีขาวนะครับโรงเรียนอวกาศนะครับโรงเรียนอะไรวะ ชุดอวกาศสีขาวเนี่ยนึกไม่ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงจากรถเลยนะครับเปิดคาดเข็มขัดก่อน โอเคครับแล้วก็ได้ไม้พูแล้วนะครับมาอุ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหดูไม้พูของมันดิเฮ้ยเลเวลอะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่โดน พี่ก็เล่นไม่ถนัดด้วยนะครับขอหวดหน่อย กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเอ้ยยาก็ไม่ได้เอาออกมา เอ้ยเรียบร้อยว่ะเฮ้ยฆ่าได้1 kill ครับเรียบร้อยเฮ้ยมีโชว์อยู่ทางด้านขวาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่กลาดกลางนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงจากรถได้เลย โอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่กลาดกลางนะครับมีอะไรบ้างนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็น economy นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็พวก skin อาวุธนะครับมีระบบ skin อาวุธนะครับก็สามารถ craft ได้นะครับโดยใช้ item นะครับ Q coin นะครับหาได้จากการฆ่าคนนะครับฆ่าคน1คนก็จะได้ item นะครับ Q coin มานั่นเองนะครับนี่โอ้โห skin อาวุธโคตรเท่ครับคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนใน map นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับจกสายไฟแล้วก็มีจกปูนด้วยเนาะถ้าเกิดว่าเราไปจกสายไฟหรือว่าจกปูนเนี่ยเห็นไหมก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่ามีคนกำลังจกปูนอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วนโรงเรียนที่เราอยู่นะครับก็นี่เลยนะครับ โรงเรียนนะครับวีนัทนะก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นโรงเรียนอะไรวะเนี่ย จูปิเตอร์ใช่ไหม จูปิเตอร์นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะตรงชายหาดเลยนะครับแล้วก็ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยูเรนัสนะแล้วก็ส่วนโรงเรียนสุดท้ายนะครับ นี่อยู่ตรงแถวตรงคาสิโนเลยนะครับ อันนี้ก็เมอร์คิวรีนะ สำหรับด้านข้างของเราตรงนี้นะด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแร่ item ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้างๆโรงเรียนนะครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมี item นะครับหรือว่าแร่เนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหม นี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วนโรงเรียนของเรานะครับนี่ตอนคืนโคตรสวยนะครับ map สวยมากเลยนะเนี่ย กิจกรรมนะครับภายในประเทศนี้นะฮะก็มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Boomerman นะครับมีซ่อมไฟมี airdrop นะครับมียึดจุดนะครับนับแต้มนะครับแล้วก็มีสงครามโรงเรียนด้วยนะแล้วก็มีจุดแบบว่าแย่งคริสตัลกันด้วยนะก็จะมีตามเวลาเลยนะครับ โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับประเทศเซิร์ฟแนวนะครับโรงเรียนอวกาศนะครับตีกันก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับ Discord เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะก็ฝากประเทศนี้ไปด้วยละกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะที่น่ารักนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตนเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ